มาดูกันว่าถ้าเราใช้สายตามากจนเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือแท็บเล็ตที่มีเกมอยู่ในนั้นเยอะเลย เราให้ผู้ทดลองของเราเล่นเกมโดยที่ไม่ใช้แว่นถนอมสายตาอะไรเลย 1 ชั่วโมง อาการยังปกติ 2 ชั่วโมง เริ่มมีอาการเกร็งของกล้ามเนื้อตาจากการเพ่งที่มากกว่าเดิม 3 ชั่วโมงผ่านไป จะเห็นเลยว่าคิ้วที่ย่นอยู่นั่นแสดงให้เห็นว่าตาล้า และนำมาซึ่งการปวดเบ้าตา และปวดหัวอีกต่างหาก ขมับตึง อ่ะ และทีนี้ดูซิว่าตาเป็นยังไง จะเห็นได้ชัดว่าตาดูมีความอ่อนล้า และตาแห้งกว่าปกติ อ่ะ นั่น น้ำตาไหลเลย ไม่ใช่ว่าเล่นเกมแพ้นะ แต่มันเป็นเหตุจากการแสบตานี่แหละ จากนั้นจะให้ดูอะไร ตอนเนี้ยคุณจะรู้สึกว่าพลาดโอกาสที่จะเห็นอะไรดีๆใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าคุณใช้เลนส์ Zeen ที่เลนส์จะมีระบบภาพ boost เป็นส่วนที่อยู่ใน Relax Zone โดยภาพที่เห็นใน Relax Zone จะถูก boost ให้ขยายขึ้น ทำให้สบายตาไม่ต้องเพ่ง ลื่นไหล จึงพบกับความงามที่อยู่ตรงหน้านั้นนะ
เฮ้ย งานดี
ไม่ดีได้ไง ก็เขามีระบบ Identity ด้วยไง
Identity อะไร
ก็คือเลนส์สั่งทำพิเศษเฉพาะบุคคล โดยคำนวณการกวาดตาและสรีระของใบหน้า เพราะแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนุ้ย ใครๆก็ชอบ เลนส์มันดีแบบนี้อะก็เล่นต่อเพลินเลยดิ ทีนี้คุณก็จะมองได้สบายตา ต่อเนื่องยาวนาน เดี๋ยว และถ้าเลนส์ Zeen บวกกับเลนส์ตัดแสงสีฟ้า Bluloc อะจะกลายเป็นเลนส์ที่ปกป้องและดูแลดวงตาที่ครอบคลุมที่สุด เพราะเลนส์ Zeen จะคอยดูแลกล้ามเนื้อตาไม่ให้ทำงานหนัก และส่วนที่เป็นเลนส์ Bluloc จะคอยปกป้องจอประสาทตาจากแสงสีฟ้า ทีเนี้ย 2 in 1 เลยนะ ทั้งปกป้องและมองระยะใกล้ได้สบายตา ต่อเนื่องยาวนานนานเกินไปละ ก็มันนานจริง เพราะมันดีไง ไปตัดเลนส์เลยดีกว่า